สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> บอกเลยครับว่าคลิปนี้ต้องเดือดอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการวาดผียายแก่เทอร์โบนั่นเองนะครับนี่ครับเป็นผู้ที่อมอันทะไข่ของโอคาลุนไปนะครับทำให้โอคาลุนต้องตามหาอันทะไข่ที่หายไป <laughs> แล้วมันทำให้โอคาลุนเนี่ยกลายร่างกลายสภาพเป็นร่างอย่างที่เห็นนะครับเรียกว่าร่างยายแก่เทอร์โบนะโอ้โหโคตรโหดและโคตรเท่อีกต่างหากอ่าแล้วคราวนี้จะมาวาดต้นฉบับของอ่าร่างยายแก่เทอร์โบกันเลยครับนี่แล้วก็วาดเหมือนเดิมเลยครับมีวงกลมแล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตาแล้วเราก็วาดจมูกแบบนี้เลยครับเหมือนลูกชมพู่นะครับแบบเนี้ย เนี่ยดูเส้นตรงกลางที่เป็นเส้น balance หรือเส้นจมูกนะครับแล้วเราก็วาดให้มันซ้ายขวาเท่ากันนะเพราะว่าเราจะวาดแบบอ่าตรงๆง่ายๆเลยนะ อ่าแล้วนี่คือลูกตานะวาดเป็นกลมๆเลยครับอ่าพยายามวาดให้กลมเหมือนผมนะนี่ <laughs> เนี่ยสองข้างพยายามให้ดูเส้นตาซึ่งเป็นเส้นตรงแนวนอนนะเนี่ยแนวตอนกับแนวตั้งอ่ะสังเกตดูให้ดีนะว่าตาเราเนี่ยไอ้ตรงแนวตั้งอ่าแนวตั้งเนี่ยเราจะต้องห่างให้มันประมาณเท่าๆกันนะส่วนแนวนอนเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในระยะซ้ายขวาเท่ากันนะตาเราจะได้ไม่ขึ้นหรือสูงเกินไปนะเนี่ยมันจะดูเท่ากันนะ อ่าแล้วจากนั้นเราก็วาดทรงผมนะเนี่ยทรงผมของยายแก่ก็ประมาณเนี้ย อันนี้คือนี่คือตานะอ่านี่ประมาณนี้ วาดให้เข้มๆก่อนเดี๋ยวเรานี่ตรงนี้คือรอยย่นอ่าแล้วก็วาดตา นี่ ตาก็จะแบบอ่าเป็นเส้นหลายๆชั้นนะเป็นวงก้นหอยหลายๆชั้นเลย อ่านี่ประมาณนี้ตามันจะเขไปเขมานะเพราะว่ามันเป็นผีครับ <laughs> นี่ จะเรียกว่าเป็นยายสปีดก็ได้นะเพราะวิ่งโคตรไวครับ อ่าถ้าหนีมันไม่พ้นนี่ถึงขนาดอันทะไข่นี่ถึงกับหายเลย <laughs> โอ้โหน่ากลัวมากครับตัวนี้ แล้วชอบไปอยู่ในตามถ้ำด้วยนะ แล้วนี่คือปากนะ ปากก็แบบ อย่างเงี้ยยิ้มยิ้มหน่อยแล้วก็มีริมฝีปากจุดจูเนี่ยเนี่ยโอ้โหริมฝีปากนี่น่ากลัวมากนะมันพร้อมที่จะกินไข่เลยนะครับ <laughs> กินไข่บวกไส้กรอกเขาแบบเนี่ย น่ากลัวมาก แล้วนี่คือคางครับ อ่าเนี่ยวาดขึ้นขึ้นคางไปคางมันจะแบบอ่าตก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 ลงมาแล้วก็หน้าเหลี่ยมๆนะอย่างเงี้ย นี่วาดแก้ม แก้มก็จะตอบตอบหน่อยนะครับ อ่า ขีดมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอย รอยย่นนะตรงบริเวณขอบแก้มเนี่ยมันจะทำให้มันดูแบบ มันจะตอบอ่ะอ่าแก้มจะดูตอบลง อ่านี่ นี่แล้วก็เชื่อมกัน อ่านี่แล้วก็ขีดๆไปครับ อ่าได้แก่มันจะแบบมี detail ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันเป็นรอยย่นนะเนี่ยรอยย่นตรงขอบใต้ตาเงี้ย อ่าแค่นี้พอละ โอเค หูยแค่นี้หน้าก็สยดสยองแล้วนะ <laughs> อ่าต่อไปก็เส้นตรง แนวตั้งเป็นเส้น balance นะแล้วเราก็ถึงจะวาดโค้งของผมนะครับนี่ประมาณนี้เลย อ่าเนี่ยลองกะกะคร่าวๆก่อนนะนี่เราขีดเป็นโครง anatomy คร่าวๆของทรงผมนะ ผมมันจะแบบฟูๆใหญ่ๆเลยอะ เนี่ยลองกะดูก่อนนะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาวาด anatomy อนาถากันนะครับ ประมาณอ่าเราไม่จำเป็นต้องร่าง anatomy ให้มันแบบเป๊ะๆก็ได้นะเนี่ยเราก็แค่กะเนี่ย กะซ้ายขวาเป็นร่าง body อ่าเนี่ย ตอนนี้ก็ล่างมาเป็นแขนท่อนบนเลย อ่ามาประมาณตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นราวๆเอวนะ ไอ้ไม่ใช่เลยเป็นสะโพกอ่านี่เส้นเอวอยู่นี่นี่ประมาณนี้ อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นขาเลยนะ อืม นี่ ขาก็จะสั้นๆหน่อยนะเพราะอายุเยอะแล้ว อ่าตัวก็จะแบบตัวเล็กๆ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเท้า นี่ ขาท่อนล่างแล้วก็เท้าเนี่ยประมาณเนี้ย อ่าอาจจะโดนโอคารุนบังนะ <laughs> แต่ผมก็อุตส่าห์เอาไอ้ตรง เสื้อด้านหลังของโอคารุนนี่พับขึ้นไปแล้วนะเพราะว่าตอนที่ผมวาดโอคารุนนี่ผมเพลินไปหน่อยนะมันก็เลยมาบังทำให้ผมอาจจะไม่มีที่วาดยายแก่นะ อ่าเลยก็เลยต้องปรับมุมนิดๆหน่อยๆนะให้มันยกขึ้นอ่าผมจะได้มีที่วาดยายแก่สักหน่อย <laughs> เพื่อจะได้ประหยัดกระดาษนั่นเองครับ อ่าพอเรามี anatomy อนาถาแล้วเราก็ทำการอ่าแค่เติมรายละเอียดนะเนี่ย เนี่ยหลังจากที่เราวาดโครงของผมคร่าวๆแล้วก็แค่เติมเนี่ย detail เติมรอย เอ่อรอยเส้นผมหยักๆแหลมๆอย่างเงี้ย เนี่ยเติมไปเลยครับตรงนี้คือจุดศูนย์กลางก็แหลมๆ ฟึกฟึกเนี่ย อ่าเนี่ยแหลมแบบมีสไตล์นะครับเนี่ยรอจังหวะหน่อยครับนี่ แหลมมั่งอย่าอย่าแหลมเป็นเม่นนะค่อยๆแหลมไปเหมือนพงหญ้านะอารมณ์เหมือนพงหญ้า <laughs> นี่แค่นี้เราก็ได้ทรงผมของยายแก่เทอร์โบแล้ว โอ้โหนี่ครับ ตัวนี้นี่บอกเลยนะน่าจะเป็นอ่าหนึ่งในพลังหลักเลยอะ แล้วนี่ก็ชุดชุดก็จะเป็นชุดญี่ปุ่นโบราณโบราณเก่าๆนะ นี่ตรงนี้คือเชือกผูกเอว เติมรอยยับไปนิดหน่อย อ่าเนี่ยเชือกผูกเอว ตัวนี้นี่ ผมอาจจะวาดวาดแล้วมันออกจะดูไม่น่ากลัวนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดวาดวาดน่ากลัวนะ <laughs> แต่ถ้าวาดให้มันดูแล้วทรงพลังนี่อ่าเนี่ยผมพยายามจะวาดให้มันดูขลังนะ เฮ้ยนี่ประมาณนี้แหละเสื้อ ชุดจริงๆชุดนี้ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะ มันก็แค่ เนี่ย เป็นเหมือนกับผ้าคลุมตัว เนี่ยประมาณเนี้ย เจิมจักรแล้หน่อยอ่า ไอ้มือข้างนี้ก็เหน็บไปข้างหลังเลยครับ จะได้ไม่ต้องวาด แต่ตรงนี้ตรงช่วงแขนท่อนล่างก็จะมีลายสักหน่อย นี่ อ่า ตรงนี้ก็เป็นช่วงขาละแต่งแต่งนิดแต่งหน่อย ตรงนี้เป็นขีดนะ ขีดเส้นลาย แล้วก็วาดลายขีดขีดอ่า นี่ครับ ขีดเลยครับ ขีดยาวๆเลยครับ ฟึบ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 อ่า เนี่ยเร็วๆเลยครับ ปื๊ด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  ปื๊ดต้องรีบหน่อยแล้ว เพราะแสงแดดมันส่องแล้วนะครับ <laughs> เพราะ ของผมนี่วาดนี่โดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ฉะนั้นก็ต้องมีแสงพระอาทิตย์มาส่องนะ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ <laughs> ต้องเร่งแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแสงแสงส่องมาจะแสบตา เดี๋ยวเจอไฮไลท์ขั้นสูงนะครับ <laughs> อ่า รีบๆหน่อยครับ ตอนนี้อ่าอันนี้คือกางเกงนะครับนี่วาดไป แล้วก็ขานี่ก็ ไม่ใส่รองเท้าเลยนะครับ ขาเพียวๆวาดขาไป อันนี้ตัดตุ่มนะ แล้วก็วาดเท้า นี่วาดส้นเท้า โค้งมาหน่อยนึงปุ๊บนี่ยกโค้งมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นนิ้วโป้ง ก็ไล่ไปเลยครับ เจิกเจิกเจิกนี่แค่นี้ประมาณนี้แหละ โอเค นี่แค่นี้เราก็ได้เท้าแล้ว แล้วก็ตรงอีกข้างหนึ่งเช่นกันนะครับอ่าอีกข้างหนึ่งก็อาจจะโดนบังนะ ถ้าเพื่อนๆวาดก็ไปวาดเหมือนกับขาข้างเมื่อกี้นะ อ่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าผมก็กะระยะไอ้เจ้าตัวโอคารุนที่วาดไปนี่เพลินไปหน่อยนะครับวาดตัวใหญ่ไปนิดมันก็เลยอุ้ยล้นมาเยอะเลย <laughs> แล้วผมมีไดโอรามาด้วยมันก็เลยอย่างเงี้ยครับ นี่แต่แค่นี้ก็ได้อยู่นะ แววตาผียายแก่เทอร์โบ ประกายสะท้อนแสงหน้าขนลุกด้วยนีออนเหลือง สีผิวใช้เบอร์ สี่ศูนย์แปด น่ากลัวมาก กลัวไข่จะหาย ผสมแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด ผิวคล้ำแดงก่ำ ช่างเหมือนภูตผีวิญญาณ ความน่ากลัวเพิ่มขึ้นอีกทวีคูณ หากใช้สีน้ำตาล ห้าศูนย์หก ดูแล้วสยอง สีเทา หกศูนย์สอง ระบายแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะกัดอันทะไข่ เติมลายสวยๆด้วยสีม่วง เจ็ดศูนย์สอง ลายอะไรก็ไม่รู้ บอกเลย มั่วบรรลัยละเลงให้ทั่วตัวด้วยสีแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด ลงสีแดง หนึ่งศูนย์สาม เหมือนเลือดปีศาจที่แสนพลานุภาพ กางเกงฉูดฉาดด้วยฟ้า สามศูนย์สอง แถบคาดปาดเปื่อยๆด้วยเขียวเข้ม สองหนึ่ง หนึ่งสอง ลงดำอีกระลอก เพิ่มความมีมิติที่หลากหลาย โอ้โห ลงสีได้น่ากลัวจริงๆ